และต้นไม้มียางมีไม้รก ฟ้าเป็นต้น และต้นไม้มีผลและต้นไม้มีดอกและต้นไม้อันค้างคาวทั้งหลายเกิดอาศัยอยู่นี่ห้ามนะ ลุกขมูลนี่หมายถึงจะอยู่โคนต้นไม้ ไม่เข้าในบ้าน เนี่ย มีพวกนี้ต้นไม้เหล่านี้เนี่ย ไม่ได้และต้นไม้ มีโพรงสัตว์ทั้งหลาย มีทีฆชาติเป็นต้น จะยังเบียดเบียน ให้ บังเกิดทีฆชาตินี่ก็หมายถึงว่า ยาวสัตว์ที่มีตัวยาวคืองูนั่นแหละนะฮะอยู่ในโพรงไม้ อยู่ในโพรงไอ้ต้นไม้ที่จะไปอยู่นั่นน่ะไม่ได้ ต้นไม้อย่างนั้นไม่ควรจะอยู่นะคะ และต้นไม้ตั้งอยู่ในถ้ำกลางวิหาร เมื่อเว้นต้นไม้ดังกล่าวมานี้แล้วพึงถือเอาต้นไม้ที่ตั้งอยู่ในที่สุดวิหาร นี่ห้ามต้นไม้อย่างนี้นะคะ ที่สุดวิหารวิธานแห่งลุกขมูลิกะธุดงค์ บัณฑิตพึงรู้ดังนี้อันหนึ่งถ้าจะว่าโดยประเภทภิกษุที่มีลุกขมูลลุกขมูลิกะธุดงค์เป็นปกตินั้นมีประเภทสามประการ คืออุกฤษและมัชฌิมะและมุทุกะอุกฤษภิกษุนั้นถือเอาซึ่งต้นไม้ ควรแก่ชอบใจแล้ว ชอบใจนี่ต้องพ้นจากไอ้ที่ห้ามไว้นะคะ ที่ห้ามไว้แหละไม่รู้ว่าต้นไม้แล้วแม้แต่มีเทวดาอะไรแต่อะไรอาศัยอยู่หรือมีดอกที่คนเข้ามาเก็บมีผลที่คนเขาจะต้องมาเก็บกินอะไรนี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้น ในรุกขมูลนี้ก็ มีปกตินั้น ที่เป็นปกตินั้นนะมีสามประเภทนะคะคืออย่างสูงอย่างกลางอย่างต่ำเหมือนกันอุกฤษภิกษุอย่างสูงนั้นถือเอาซึ่งต้นไม้ควรแก่ชอบใจแล้วจะยังชนให้ชำระนั้นนี้ได้ นำพึงนำเสียซึ่งใบไม้และตกลง แต่ต้นไม้นั้นด้วยเท้า แล้วและพึงอยู่ หมายถึงว่า อ่า ถือเอาและให้ชำระนั้นไม่ได้คือว่าต้นไม้หมายต้นไม้นี่ใหญ่โตดีเหลือเกินร่มดีเป็นพุ่มนะแล้วก็พ้นจากเขตต้นไม้ประเภทที่ห้ามแล้ว แต่ว่ารกไอ้หญ้าเยอะอะไรอะไรใบไม้ใบเบี้ยเนี่ยรก แต่ก็เราจะวานคนอื่นมา ทำให้มันเตียนนะซะก่อนแล้วก็ท่านก็จะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ถ้าอุกฤษแล้วไม่ได้ ไม่ได้เลย ต้องตัวเองต้องเอาเท้าของตัวเนี่ยกวาดไปทำให้เตียนโดยตนเองน่ะได้อย่างนี้แต่จะไปวานคนอื่นเข้ามาช่วยกวาดให้ทำให้เนี่ยไม่ได้ มัชฌิมะในอย่างกลางภิกษุนั้น ได้เพื่อจะยังชนทั้งหลายอันมาถึงฐานที่นั้นให้ช่วยชำระภายใต้ต้นไม้ที่ตนจะถือเอานั้นถ้าอย่างกลางแล้วก็ได้ นี่เธอฉันจะอยู่ที่ตรงเนี้ยฉันจะมาทานธุดงค์เธอช่วยตัวเพาะช่วยมากวาดให้ทีจะอย่างนี้ทำไอ้ตรงนี้ให้มันเตียนไปอยู่ได้นี่ถ้าอย่างกลางก็ได้นะแต่ถ้าอย่างอุกฤษแล้วไม่ได้ต้องทำเองนะฮะ พระมุทุภิกษุนั้น ได้เพื่อจะเรียกมาซึ่งชนทั้งหลาย อันรักษาอาราม และสมนุทเทสะทั้งหลาย แล้วและให้ชำระ ให้กระทำแผ่นดินให้เสมอ และโปรยลงซึ่งทรายแน่ทำให้สบายอีกบางทีไอ้โคนต้นไม้นั่นมันเป็นบ่ออยู่มันเป็นหลุมอยู่อะไรอะไรใช่ไหมก็ไปเรียกคนชาวบ้านมาช่วยถมช่วยปราบช่วยทำทุบเอาทรายเอาดินอะไรมาใส่ให้เรียบร้อย ได้ พระยังต่ำนะ แต่ว่า อย่างสูงไม่ได้ อย่างกลางก็ไม่ได้อย่างกลางน่ะ น่ะ เมื่อชนทั้งหลายมาอยู่ที่ตรงนั้นละใกล้ๆแล้วก็วานได้อันนี้อย่างต่ำเนี่ยไปเรียกใครมาจากไหนขอแรงใครก็ได้เนี่ยเอามาแล้วก็ปราบที่ปราบทางให้เรียบร้อย ให้อย่างต่ำแล้วก็ได้นะคะ ให้กระทำแผ่นดินให้เสมอให้โปรยลงซึ่งทรายให้กระทำกำแพงรอบต้นไม้ กั้น กั้นรั้วหรือกั้นอะไรก็แล้วแต่เอารั้วมากั้นล้อมต้นไม้นั่นนะคะ เนี่ยให้ประกอบเป็นประตูแล้วและพึงอยู่ อย่างนี้ให้ทำเป็นที่เข้าออกแล้วก็เอารั้วกั้นจ้ะนี่อย่างต่ำนะอย่างสูงไม่ได้นะคะ อันหนึ่ง เมื่อวันฉลองพระภิกษุลุกขมู อันหนึ่งเมื่อวันฉลองพระภิกษุลุกขมูลิกะธุดงค์อย่านั่งอยู่ภายใต้ต้นไม้นั้น พึงไปนั่งอยู่ในที่อื่น เป็นที่อันกำบัง ไอ้วันฉลองนี่ยังไง อันหนึ่งธุดงค์แห่งพระภิกษุลุกขมูลทั้งสามจำพวกนี้ย่อมจะทำลายในขณะเมื่อตนสำเร็จ ซึ่งกิริยาอยู่ ในที่มุงด้วยหญ้าและใบไม้เนี่ยธุดงค์เนี่ยถ้าจะเข้าไปจะไปในหมู่บ้านแล้วก็เข้าไปในชายคาเขาไม่ได้ นะ ต้องต้องอยู่นอกอยู่นอกชายคาจะมีธุระหรือจำไปอะไรก็แล้วแต่ บิณฑบาตบิณเบิดเนี่ยเขาเข้าก็นิมนต์เข้ามารับ ในในเขตบ้านเขาในชายคาเนี่ยไม่ได้ แล้วก็ขาดทั้งสามอ่ะอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงก็ขาดหมดถ้าไปเข้าในชายคาแล้วก็ อังคุตตรทานะ ทานกาจารย์กล่าวว่าธุดงค์แห่งพระภิกษุทั้งสามจำพวกนั้นย่อมจะทำลายในการคือตนรู้อยู่ว่าอารุณจะขึ้นมา แล้วและยังอรุณให้ตั้งขึ้น ในที่มุง ไม่ได้นะคะ คล้ายๆกับว่าแดดร้อน แดดมันจะร้อนอย่างเงี้ย และพระอาทิตย์ขึ้นมา ก็เข้าไปยืนแอบ ใน ชายคาเขาเลยที่ที่ใครเขาทำเขาบังไว้อะไรอย่างนี้เช่นอย่างว่า บางทีมันก็มีลานนะแต่ก่อนเนี่ยโบราณนั่นนะคะที่บักในป่าเนี่ยก็ทำเป็นลานเลยแล้วก็มีใบไม้ มีสี่เสาอ่ะไอ้เจ้าก็เป็นฟากฟากแล้วก็ มุง มุงหลังคาด้วยใบไม้เขาไว้เพื่อเขาสำหรับเป็นที่พักของพวกชาวป่า หรือพวกเดินทางมาเนี่ย ทีนี้ ร้อน ภิกษุก็ ร้อนแล้วเวลาอรุณขึ้นนี้ ก็จะเข้าไปนั่งไอ้โดยที่ที่เขาทำไว้อย่างนั้นน่ะไม่ได้เหมือนกัน อายะเมธะเทโทการที่จะทำลายในลุกขมูลิกะธุดงค์บัณฑิตพึงรู้ดังนี้ อันหนึ่งอานิสงส์แห่งลุกขมูลิกะธุดงค์นี้คือสภาวะปฏิบัติมีรูปอันเป็นไปตามแต่นิสัย เพราะเหตุพระบาลีองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสเทศนาไว้ว่าลุกขมูละเสนาสนังนิสายะปัปพัชชา แปลว่าบรรพชาอาศัยซึ่งที่นอนและที่นั่งณ ชาย ต้น พฤกษา แปลว่าบรรพชาออกจาก บ้านจากเรือนอะไรอะไร เพื่อจะมาอาศัยที่อยู่นะที่โคนต้นไม้นะคะ อันหนึ่งสภาวะที่พระภิกษุทรงซึ่งลุกขมูลิกะธุดงค์นี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะให้องค์พระผู้ทรงพระภาคตรัสสรรเสริญว่า เป็นปัจจัยจะบังเกิด แก่พระภิกษุนี้ น้อย ปัจจัยนั้น แปลว่าปัจจัยต่างๆไอ้ที่มีเสนาสนะอาหารหรือจีวรเป็นต้นน่ะนะคะ น้อย นี่ เจ็บ ปัจจัยนั้นได้ด้วยง่ายไม่มีโทษ ถ้าอยู่อย่างนี้แล้วก็ทำให้ปัจจัยที่จะให้มีโทษแก่ภิกษุนี้ก็น้อย ปัจจัยนั้นเนี่ยได้ได้ง่ายมีคนเลื่อมใสแล้วก็ไม่มีโทษด้วย ใช่แต่เท่านั้นอนิจจสัญญา ย่อมจะบังเกิดแก่พระโยคาวจรภิกษุนั้นเพราะเหตุถึงซึ่งวิการแห่งต้นไม้เนืองเนือง และปราศจากตระหนี่ในเสนาสนะและยินดีในนวกรรม และจะอยู่กับด้วยรุกขเทวดาและจะประพฤติเป็นไป ตามแก่คุณทั้งหลายมีอปิชตาคุณเป็นประธาน คือ และประพฤติเป็นไป ตามแก่คุณทั้งหลายคุณทั้งหลายนี่หมายถึงว่า คุณที่เกิดจาก ตัณหา ความปรารถนาน้อยค่ะ เนี่ย ประพฤติเป็นไปตามความปรารถนาน้อยก็คนที่ปฏิบัติธุดงค์ก็ ถ้าตัณหายังมากอยู่ก็คงไปไม่ได้นะคะ เหตุ เหตุใดนี่เดี๋ยวก่อนค่ะว่าน่า และประพฤติเป็นไป ตามคุณก็หมายถึงว่า น่าจะเป็นเหตุให้ เป็นเหตุให้บังเกิดนิจจสัญญา ผู้ที่ พระที่อยู่ธุดงค์ในโคนต้นไม้นั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าไอ้ต้นไม้ที่อยู่นั่นน่ะจะแสดงความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเสมอ ประเดี๋ยวใบไม้ร่วงมั่งประเดี๋ยวก็เหี่ยวไปมั่งอ้าวใบไม้เกิดขึ้นใหม่อะไรต่ออะไรแล้วแต่ไอ้ความวิการเปลี่ยนแปลงของ ต้นไม้นั้นน่ะจะปรากฏอยู่เสมอ ทีนี้ไอ้ความสำคัญว่าไม่เที่ยงน่ะคือนิจจสัญญาน่ะ ก็จะจะบังเกิดขึ้นแก่พระภิกษุก็จะปรากฏว่าอ๋อเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ก็จะทำคล้ายๆว่าเป็นปัจจัยให้เห็นความไม่เที่ยงง่าย แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ใช่ ไม่เที่ยงโดยโดย วิปัสสนานะคะ คือว่าเมื่อเห็นว่าไม่เที่ยงแล้วอย่างนี้ก็ เป็นปัจจัยแก่ไอ้กิเลสตัณหาเนี่ยให้สงบลงไป ไอ้ความยินดีใน สิ่งต่างๆหรือในปัจจัยต่างๆเนี่ย ก็ไม่สามารถจะบังเกิดขึ้นได้ เพราะมีความสำคัญซึ่งว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงอยู่ในใจอย่างนี้เสมอ เพราะงั้นไอ้ความยินดีในปัจจัยต่างๆหรือแสวงหาปัจจัยต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีไม่เกิดขึ้นแก่พระภิกษุนั้น เหตุใดเหตุดังนั้นพระพุทธโฆษาจาริยเจ้าจึงทรงนิพนธ์พระคาถาไว้ว่า พุทธ เศรษเถนะ วัตนิโตวันนิโต พระภิกษุผู้มีรุกขมูลิกะธุดงค์เป็นปกตินี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า ปฏิบัติสมควรแก่นิสัย พระภิกษุที่ยินดีในที่สงัดนั้น จะเสมอเหมือนด้วยพระภิกษุ อันทรงลุกขมูลิกะธุดงค์นี้หาได้ไหม เพื่อภิกษุบางองค์นะคะ ก็ยินดีเนี่ย พระภิกษุที่ยินดีในที่สงัดคือว่าหลบหลบไปซะหน่อยเช่นอย่างอยู่ที่วัดบางองค์อยู่ที่วัดเนี่ยแต่ว่าอยู่ที่กติเนี่ยมันก็ นกหูกระทึกคึกโครมเนี่ยมีเด็กเล็กมั่งมีเสียงวิทยุมั่งอะไรก็รำคาญ เข้าไปอยู่ซะ หลบหลีกไปไปอยู่ซะในวิหารนั่งเงียบดีไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยหรือหลบไปอยู่อะไรที่เงียบเงียบเนี่ย แต่ก็ไม่เหมือน จะอานิสงส์น่ะไม่เหมือนไม่เหมือนกับพระที่ จะมาทานที่ธุดงค์อยู่โคนต้นไม้ในที่สงัดอย่างนั้น ที่ ไม่เหมือนนะคะ ผู้ทรง ลุกขมูลิกะธุดงค์นี้หาได้ไหมพระภิกษุที่ทรงธุดงค์อันนี้จะนำเสียซึ่งตระหนี่ในอาวาสปวิวิเตนะสันโตหิ แท้จริงพระภิกษุมีวัดอันงาม อยู่ในที่สงัดคือรุกขมูลอันเทพยดารักษา ก็จะได้ทัศนาการเห็นต้นไม้มีใบอันเขียวและแดงอันหล่นลงจากขั้วนี่เห็นไหมคือว่าการที่อยู่โคนต้นไม้เนี่ย ยังได้มีปัจจัยอย่างนี้ด้วยถ้าจะหลบหลีกไปอยู่ในที่สงัดอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย ในที่ห่างหรือสมมติว่านี่หลีกไปในที่ตามสำนักต่างๆเนี่ย ก็มีอานิสงส์เหมือนกันไม่ใช่ทรงติเตียนแต่ว่าก็ยังไม่เหมือนอยู่ที่ธุดงค์ มันยังไม่มีเหตุปัจจัยใช่ไหมคะ ที่จะ ได้เห็นไอ้ความเปลี่ยนแปลงของไอ้วัตถุหรือสถานที่นั้นให้เป็นปัจจัย ให้เกิดอนิจจสัญญาเนี่ย ไม่ยังไม่มีนี่ไม่มีไม่เหมือนแต่ว่าที่อยู่โคนต้นไม้เนี่ยท่านบอกเห็นต้นไม้ อันใบเขียวและแดงอันหล่นลงจากขั้วก็จะละเสียซึ่งนิจจสัญญาไอ้อยู่โคนต้นไม้เนี่ยยังไม่ยังยังได้อานิสงส์อีกข้อคือเป็นปัจจัย ให้เกิด อนิจจสัญญาใช่ไหมคะแล้วก็ละนิจจสัญญาแค่ที่สำคัญว่าสิ่งทั้งหลายนี้เที่ยงหรือถาวรหรือเป็นสาระอะไร ก็จะละเสียซึ่งนิจจสัญญา สำคัญว่าเที่ยงเหตุใดเหตุดังนั้นพระภิกษุผู้ประกอบด้วยวิจารณปัญญายินดีในวิปัสสนา อย่าพึงดูหมิ่น รุกขมูลเสนาสนะอันสงัด นะ อันเป็นทรัพย์มรดกแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ผู้ที่ปรารถนาจะละกิเลสที่จะเจริญวิปัสสนาเนี่ยอย่าไปดูถูกว่าอ้าในที่นั้นไม่จำเป็นหรือในที่นี้ไม่ต้องไม่ควรจะไปอะไรอย่างนี้นะ เราอยู่ที่ไหนที่ไหนเราก็ทำได้นี่นะนี่ห้ามนะ เนี่ยเราก็ทำได้ทั้งนั้นแหละนี่ ท่านถือว่าท่านถึงจะบอกว่าอย่าพึงดูหมิ่นรุกขมูลโอ้ไปอยู่ทำไมในป่าโคนต้นไม้ไม่เห็นได้ความอะไรเลยใช่ไหมอย่างเนี้ยอยู่บ้านอยู่ช่องก็ทำได้ เนี่ยอยู่ในวัดในวาก็ทำได้อย่างเงี้ยพระภิกษุน่ะเนี่ย ท่านบอกว่าอันนั้นการที่ไอ้ต้นไม้มันน่ะ ที่ไปอยู่โคนต้นไม้ อันเป็นทรัพย์มรดกแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือคล้ายๆว่าเราไปอยู่ในพระพุทธเจ้าน่ะประทานไว้นี่อันนี้เป็นมรดกว่าให้เราทำอย่างนี้ให้ปฏิบัติอย่างนี้นี่เพราะงั้นเนี่ยอริยสัจคือปัญญาเนี่ย ก็จะเกิดได้ในที่นั้นใช่ไหม สังวรรณนามาในสมาทานและวิธานและประเภทและทำลายและอานิสงส์ในรุกขมูลิกะธุดงค์ก็ตั้งอยู่ด้วยอาการอันสำเร็จแล้วนี้เห็นไหมคะโถนี่นี่แหละนะ ศีลเท่านั้นแหละนะ ยังยังแหม ศีลเนี่ยศีลชนิดเนี่ยจะเป็นบาป เป็นบาปให้เกิดปัญญา อันหนึ่งอัปโภกาสิกะธุดงค์นั้นพระภิกษุพึงสมาทานด้วยพระบาลีทั้งสองคือฉันนันจะลุกขมูลันจะปฏิชิตานิ แปลว่าข้าพระองค์จะห้ามเสียซึ่งเสนาสนะ อันหนึ่ง และลุกขมูลใช่ไหมคะ มีที่บัง อันนี้อันนี้อันนี้โอ โภกาสิกะไม่อยู่โคนต้นไม้ไม่อยู่อยู่ที่ว่างกลางอากาศเลยตักแดดตักฝนอยู่ที่นั่นเลย นี่ นะคะอีกข้อหนึ่งนะ และสมาทานว่าอัปโภกาสิตังคังสมาธิยามิแปลว่าข้าพระองค์จะสมาทานถือเอาซึ่งอัปโภกาสิกะธุดงค์อันใดอันหนึ่งก็ได้ชื่อว่าสมาทานแล้ว ตัสสะปนะ อัปโภกาสิกัสสะ อันหนึ่งพระภิกษุที่มีอัปโภกาสิกะธุดงค์เป็นปกตินั้น จะเข้าไปสู่เรือนอันเป็นที่กระทำอุโบสถเพื่อจะฟังธรรมและจะกระทำอุโบสถกรรมก็ควร ถ้าจะเข้านะคะ จะเข้าไปสู่ในสถานที่ทำอุโบสถสังฆกรรมอะไรอะไรเนี่ยคือก็ก็มันในที่มุงเหมือนกันก็เข้าไปอย่างในโบสถ์ในที่อะไรอันใดอันหนึ่งเนี่ย ก็ควร ถ้าไปทำทำกิจของ พระสงฆ์หรือกิจของพระวินัยนั่นที่ได้บัญญัติไว้ ถ้าและพระภิกษุนั้นเข้าไปในเรือนเป็นที่จะทำอุโบสถแล้วฝนก็ตกลงมาเมื่อฝนยังตกอยู่ก็อย่าออกไปเลยแปลว่าถึงถึงเสร็จแล้วก็แต่ถ้าฝนยังตกก็ยัง ยังไม่ต้องออกไปนะ อย่าออกไปเลยเมื่อฝนตกหยุดแล้วจึงออกไปพระภิกษุนั้นจะเข้าไปสู่ศาลาโลง โภชนะและจะเข้าไปสู่โรงไฟ ไอ้โรงไฟนี่อะไรคล้ายๆกับว่าที่ตรงนั้นอ่ะมีไม้เขามีที่แต่ก่อนนี้นะไม้สีไฟ มีเหล็ก เหล็กไฟสำหรับตีอะไรแต่ก่อนนี้มันไม่ไม่ได้มี จะไปขอไฟอ่ะที่นั้นอ่ะจะไปขอไฟเขาในที่นั้นอ่ะใช่ไหมคะ เนี่ยไปสู่โรงไฟ เพื่อจะกระทำซึ่งวัดก็ควร และจะเข้าไปไถ่ถามพระภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นเถระ และจะเข้าไปไถ่ถามพระภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ ในโรงบริโภคด้วยภัตก็ควรอย่างนี้ก็ไปได้ที่ที่อยู่กลางแจ้งนะคะ ก็ควร อันหนึ่งพระภิกษุนั้นมีจิตเพื่อจะให้ซึ่งอุเทศแก่ภิกษุทั้งหลายอื่นและจะเรียนซึ่งอุเทศด้วยตน เข้าสู่ที่มุงด้วยจิตเป็นอาทิก็ควรนี่จะไปศึกษาเล่าเรียนอะไรก็ได้ เพราะว่าศึกษาเล่าเรียนก็จะต้องเข้าไปในที่มุง ที่ที่บางที่มุง ใครก็จะไปศึกษากันกลางแจ้งนะจะไปสอน หรือจะไปเรียนอย่างนี้ก็ได้แปลว่าไปได้เฉพาะในจิตของพระศาสนาเท่านั้น จะไปขอเขาจะไปบิณฑบาต จะไปอะไรก็แล้วแต่ท่านพ้นจากในจิตของ พระพุทธศาสนามีพระวินัยเป็นต้นแล้วก็ไม่ได้นะฮะ และจะยังเตียงและตังเป็นต้น อันบุคคลเก็บไว้ไม่ดีในภายนอก ให้เข้าไป ในภายในดังนี้ก็ควร อันหนึ่ง เนี่ยดูสิ ท่านพูดอย่างนี้ เนี่ยอันบุคคลและจะยังเตียงและตั่งเป็นต้น อันบุคคลเก็บไว้ไม่ดี ในภายนอก ฮะ ดูดิ ให้เข้าไปในภายในดังนี้ก็ควรคล้ายๆกับว่าเนี่ย เขา พระท่านกำลังสอนอยู่ใช่ไหมล่ะเราเข้าไปในบ้านนั่นแหละ แต่ว่าที่นั่งมันไม่มี เราจะต้องไปยืนแต่ทีนี้เมื่อเราไปถึงบ้านนั้นแล้ว เราก็เห็นไอ้ม้าหรืออะไรแต่อะไรที่ก็ทิ้งไว้ข้างนอกอ่ะ แปลว่าเขาทิ้งไว้ข้างนอกอ่ะเขาเขาไม่เก็บเขาไม่เก็บแล้วว่างั้นอ่ะท่านบอกว่าที่เก็บไว้ไม่ดีถ้าเก็บไว้ไม่ดีเขาก็เก็บไว้ในห้องในหักหรือในที่แปลว่าไอ้ที่เขาทิ้งวางไว้ข้างนอกอ่ะเพราะงั้นเมื่อเราไปถึงเราเห็นท่านเราก็เออ เวลาจะเข้าไปฟังหรือจะเข้าไป สอนก็แล้วแต่เออเอาก็เอามาเนี่ยไอ้ที่เขาทิ้งไว้ข้างนอกแหละเก็บนำเข้าไปในบ้านเอาไปใช้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ควรนะคะ อันหนึ่งพระภิกษุนั้นมีกิจเพื่อจะให้ซึ่งอุเทศเนี่ย หรือแก่ภิกษุอื่นหรือจะเรียนก็แล้วแต่ ก็ ทำได้นำเข้าไปใช้ได้นะคะ ในอุเทศของตน จะเข้าไปสู่ที่มุงก็ได้ และจะยังนี่เตียงต่างที่เขาทิ้งไว้เอาเข้าไปใช้ก็ได้ อันหนึ่งถ้าและพระภิกษุนั้นเดินไปในหนทาง ก็ถือเอาบริขารแห่งพระเถระผู้ใหญ่ไปด้วยแปลว่ามีอาจารย์เป็นต้นเนี่ย หรือพระเถระผู้ใหญ่ เมื่อฝนตกลงมาพระภิกษุนั้นจะเข้าไปในศาลาที่ตั้งอยู่ในถ้ำกลางมณฑาก็ควรแปลว่าถือสบงจีวรหรือสังฆติอะไรของ พระผู้ใหญ่น่ะหรืออาจารย์อย่างเงี้ยเราถือไปถือตามไป แต่ว่าเวลานั้นฝนตกลงมา นี่ที่อธิษฐานนะอยู่ใน อยู่อยู่อากาศนะนะที่ไม่เข้าที่มุง ที่มุงในที่บังอะไรแต่ว่า ฝนตกลงมาในเวลานั้นอ่ะทีนี้เครื่องบริขารของพระมีของอาจารย์เป็นต้นที่เราถือไปด้วยนี้ เราก็จะต้องเปียกเครื่องบริขารนั้นก็จะเข้าไปหลบฝนในที่มีหลังคาบังเพื่อไม่ให้ บริขารของท่านพระเถระนั้นอ่ะเปียกอย่างนี้ก็ได้ธุดงค์ก็ไม่ขาดนะคะ ในกลางทางระหว่างเดินทาง อย่างนี้ก็ได้และถ้าว่าตนไม่ได้ถือเอาบริขารอันใดอันหนึ่ง จะไปโดยเร็วด้วยมนสิการว่าอาตมาจะอยู่ในศาลาดังนี้ไม่ควรแต่ถ้าไม่ได้ถืออะไรไปนะไม่มีอะไรเลย จะรีบไปเนี่ยแต่ว่า แวะเข้าไป ในศาลานี้ก่อนก็อย่างนี้ไม่ได้ เข้าไปในที่บังที่มุงไม่ได้ อันหนึ่งพระภิกษุนั้นไปโดยปกติแล้วและเข้าไปสู่ศาลาอยู่ตราบเท่าฝนหาย จึงควรไป ถ้าเข้าไปอยู่ในในศาลานั้นแล้วแล้วก็ เนี่ยฝนหายซะก่อนแล้วถึงจะออกไปก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าฝนยังไม่หายก็ยังไม่ออกก็ได้ วิธานแห่งพระภิกษุมีอัปโภกาสิกะธุดงค์เป็นปกติบัณฑิตพึงรู้ดังนี้นัยยะแห่งรุกขมูลิกะธุดงค์ ก็เหมือนกันกับอโภ อโภกาอโภกาสิกะธุดงค์นี้ คือว่าที่อธิษฐานอยู่ในโคนต้นอยู่ใต้ต้นไม้นะ กับอยู่ในอากาศที่ไม่เข้าที่มุงที่บังเนี่ย ก็เหมือนกันท่านว่างั้น เหมือนกันกับอโภกาสนะฮะ อันหนึ่งถ้าจะว่าโดยประเภทพระภิกษุผู้มีอัปโภกาสิกะธุดงค์เป็นปกติสามประการคืออุกฤษอย่างสูงอย่างกลางและอย่างต่ำนะฮะ อุกฤษอย่างสูงพระภิกษุจะอาศัยต้นไม้และภูเขาและเรือนแล้วและอยู่นั้นไม่ควรไม่ได้เลยอุกฤษจะไม่ได้เลยแปลว่าเข้าไปไม่ได้เลยในในชายคาที่บังหรือว่าต้นไม้อ่ะ ต้นไม้เนี่ย ฝนตกอะไรเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหม แล้วก็หลบฝนเข้าไปอยู่ในที่นั้นก่อนไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะว่าอธิษฐานไว้ว่าจะไม่เข้าที่มุงที่บัง อันนี้ไม่ควร ท่านบอกนะคะ อุกฤษภิกษุจะอาศัยต้นไม้และภูเขาไม่รู้อะแล้วแต่ในที่ไหนละไม่ควรละ พึงกระทำกระท่อมจีวรในที่แจ้งแท้จริงแล้วและพึงอยู่คือว่าอยู่ในที่แจ้งแล้วละเข้าไม่ได้แต่ว่าเอาจีวรขึ้นมาบังได้ จีวรในสังกติอะไรที่มีอยู่ผ้าน่ะบังได้นะคะบังได้ แต่ว่าอันอื่นไม่ได้ มีสำหรับอุกถะนะคะ มัชฌิมะนั้นจะอาศัยต้นไม้ภูเขา ก็ควรได้อาศัยได้นะ แต่ถ้าว่าอยากเข้าไปภายใน มุทุกะภิกษุนั้นจะอาศัยเงื่อมเขาแปลว่าไอ้เขาที่มัน เงื่อมออกมาน่ะนะแล้วมันก็ เราก็เข้าไป อยู่ใต้นั้นเพื่อบังฝนได้ นี่อย่างต่ำนะ จะอาศัยเงื่อมเขามีแดนอันนี้ได้บังด้วยผ้าแต่ว่าบังด้วยผ้าเราก็ไม่ได้นะ บังด้วยผ้าเป็นอาทิ และ มน และมณฑปมุงด้วยกิ่งไม้ และผ้า อันดาดไปด้วยผ้าขาวและกระท่อมอันชนทั้งหลายมีชนรักษา มีชนรักษานาเป็นอาทิทิ้งเสียแล้วก็ควร คือที่เขาทำไว้แหละพวกชาวนาเขาไปเฝ้านกเฝ้ากาหรือเฝ้าขโมยอะไรอะไรงี้นะพอเสร็จแล้วเขาก็ เลิกแล้วไม่ใช้ เนี่ยอย่างต่ำนะใครจะเข้าไปอาศัยก็ก็ได้ก็ธุดงค์ก็ไม่ขาดนะฮะ อันหนึ่งธุดงค์แห่งภิกษุทั้งสามจำพวกนี้ย่อมทำลายเป็นขณะที่เข้าไป สู่ที่มุงและลุกขมูลเป็นอาทิ เพื่อประโยชน์ นี่อันนี้เราก็ขาดนะคะเนี่ย ถ้าเข้าไปสู่ที่มุงที่บังเพื่อประโยชน์จะอยู่นะ พระอังคุตตระ ทานกาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่าธุดงค์แห่งพระภิกษุทั้งสามจำพวกนั้นทำลายในการที่ ตนรู้ว่าอรุณจะขึ้นมา แล้วและยังอรุณให้ขึ้นมา ในที่มุงด้วยกระเบื้องเป็นอาทิเนี่ย อันนี้ เนี่ยเป็นประมาณนะคะเพราะว่ารู้เอาแดด แดดจะขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เข้าไปอยู่ในที่นี้เพื่อจะได้บังแดดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะเข้าไปอยู่ในที่มุง มีด้วยกระเบื้องเป็น กระเบื้องเป็นอาทิเป็นประมาณ